นอกจากเราอยากให้คนแก่เยอะ แต่ปัญหาตอนนี้หลายคนมองว่าปัญหามันเกิดจาก การที่เรามีเด็กเกิดน้อย เวลาใครเข้ามาคุยกับผมเรื่องเฮ้ยปัญหาส่วนหนึ่งของสังคมสูงอายุก็คือเรามีเด็กเกิดน้อย จริงไหมครับ จริงไหม เราอยากให้มีเด็กเกิดมากกว่านี้อีกหรือเปล่า ใครเห็นด้วยกับนโยบายอะไรนะครับสาวไทยแก้มแดงแข่งกันปั๊มลูกมั้งครับ สาวๆบอกไม่เอาด้วยนะครับ ในแง่ของเรามีเด็กเกิดมากพอหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่าคำถามที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่คำถามที่ว่า ประเทศไทยที่มีทรัพยากรขนาดนี้ มีการเมืองการปกครองแบบนี้ มีนิสัยประจำชาติแบบนี้ จริงๆแล้วประเทศไทยควรมีประชากรเท่าไหร่ ถึงจะเหมาะสม ถึงจะไม่ทำร้าย สิ่งแวดล้อมมากนัก มีจำนวนประชากรที่เหมาะสมเราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันก็ สามารถทำให้ทุกคนมีพออยู่พอกิน นะครับ ไอ้จำนวนประชากรที่ออปติมัมเนี่ยคือเท่าไหร่70 ล้านคน60 ล้านคน50 ล้านคน40 ล้านคน ที่เราต้องการประชากรเยอะๆเนี่ย เพื่อสุขภาพหรือเพื่อความร่ำรวยกันแน่ ไอ้แล้วสองสิ่งนี้ไปด้วยกันหรือเปล่า ไปด้วยกันแค่ระดับหนึ่งไม่ได้ไปด้วยกันทั้งหมดครับ เคยมีคนทำวิจัยออกมา บอกว่าจำนวนประชากรที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยเนี่ย ที่มีนิสัยแบบนี้นะ ที่มีการเมืองการปกครองแบบนี้ ที่ไม่ค่อยจะเคารพกฎระเบียบกันสักเท่าไหร่แบบนี้ ประเทศไทยเนี่ยเหมาะสมที่จะมีประชากรประมาณสัก40 ล้านคนก็พอละ ตัวเลข40 ล้านคนนี้เขาเรียกว่า optimal population นักวิจัยอาจจะผิดก็ได้นะครับไม่ได้แปลว่าเขาจะถูก แต่ผมค่อนข้างจะเชื่อตามเขาอยู่ระดับหนึ่งนะว่าด้วยความเป็นอยู่แบบไทยๆเนี่ย ถ้าเรามีประชากรเยอะเราก็คงทำลายสิ่งแวดล้อมเยอะด้วยเหมือนกัน กลับมาสู่คำถามเดิม นะครับ ตอนนี้ออร์โธปิดิกกำลังเผชิญกับความท้าทายเรื่องของการมีประชากรผู้สูงอายุเยอะมาก แล้วเข้าใจว่าธีมของการประชุมวันนี้ Fracture around the hip ใช่ไหมครับ ก็เป็นธีมสำหรับประชากรกลุ่มนี้เลย ถ้า คำถามที่สำคัญคือ ถ้าเราเติบโตไปอย่างมั่นคงจริงๆ ผู้สูงอายุสามารถเข้าถึงอารยสถาปัตย์เนี่ย <laughs> คำที่เรานิยมใช้กัน บ้านเหมาะสม นะครับ มีเรลมีอะไรเรียบร้อยห้องน้ำถูกจัดอย่างดีสำหรับผู้สูงอายุ ปัญหานี้จะ ดีขึ้นไหม เรากำลังทำงานอยู่กับปลายทางจริงๆ ต้นทางเนี่ย แล้วใครเป็นคนรับผิดชอบต้นทาง ใช่ออร์โธปิดิกหรือเปล่า คำถามนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ อย่างตะกี้นี้ที่บอกนะครับว่าถ้า life expectancy ที่สูงขึ้นสูงขึ้นคือค่าเป้าหมาย สังคมสูงอายุ ไม่ใช่ปัญหา แต่การจัดการกับการมีผู้สูงอายุเป็นจำนวนมาก และการจัดการที่ไม่ adequate ต่างหาก ตัวนี้คือปัญหา และไม่ใช่ว่าเราไม่ foresee future เราเห็น future มานานมากแล้ว แต่ทำไมเราถึงไม่ attack future ให้เต็มกำลัง อย่างคำถามที่ผมถามตะกี้เนี่ยนะครับ ว่าในเมื่อเรามองปัญหาในอนาคตออก เมื่อมีผู้สูงอายุมากขึ้นจะเกิด 1 2 3 4 5 ตามมา เราหวังให้ใครไป address เรื่องพวกนี้แทนเรา ไม่เพียงแต่เรื่องเกิดการบาดเจ็บ แล้วจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัด ต้องได้รับการ rehab อะไรตามมาเยอะแยะมากมาย ไปจนถึงเรื่องที่ simple กว่านั้น นะครับ เรื่องของการที่จะสามารถจัดการชีวิตประจำวันได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามความเหมาะสมนะครับ ตรงนี้เราคาดหวังว่าใครจะเป็นคนทำให้เรา ลองจินตนาการในเขต 7 หรือในขอนแก่นตอนนี้ครับ เรื่องนี้ใครทำ เรากำลังเปิดประตูช่องว่างมหาศาลเลย ที่ ไม่มีใครมา fill gap มันใช่งานสาธารณสุขไหม ถ้ามันใช่งานสาธารณสุขแล้วทำไมคนสาธารณสุขไม่ไปทำ เรากำลังทิ้งไว้ให้ใครทำ ผมอาจจะมีคำถามเยอะมากนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เราคิด แต่จริงๆแล้วผมเชื่อว่าในกระบวนการ คิดตามไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เราจะคิดออกว่าอะไรเป็นอะไร แต่การไปแก้ปัญหานั้นน่ะ จะใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะ ต้องการการจัดระบบที่ดีมากๆนะครับ การทำงานของเรา ของทั้งระบบสาธารณสุขนะครับ ทุกปีเราก็จะมีค่าเป้าหมายเราก็จะตั้งเป้าหมายขึ้นมา จะไปให้ถึงตรงนั้นจะไปให้ถึงตรงนี้อยากจะไปตรงนั้นอยากจะไปตรงนี้ อยากจะพัฒนาเรื่องนั้นให้ดีขึ้นอยากจะพัฒนาเรื่องนี้ให้ดีขึ้น วิธีคิดในการพัฒนาคุณภาพมีอยู่2วิธี วิธีคิดแบบแรกก็คือตั้งเกณฑ์ขึ้นมา รูปทางขวาซ้ายมือของท่านเนี่ยนะครับ ตั้งเกณฑ์ขึ้นมาใครตกเกณฑ์พวกตกเกณฑ์ก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมครับ ก็จะพยายามทำให้ไม่มีใครตกเกณฑ์ก็พยายามจะผลักทุกคนให้กลับเข้ามาสู่ normal ให้ได้ อันนี้คือวิธีคิดแบบที่หนึ่ง วิธีคิดแบบนี้เนี่ยโอเคก็โอเคนะ บ้านเราชอบแบบนี้กัน ก็คือตั้งค่าเป้าหมายไว้ตัวหนึ่งใครตกเกณฑ์ก็พยายามผลักให้ผ่านเกณฑ์ กับวิธีคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีคิดแบบแรกปัญหามัน ความอะไรนะ ข้อจำกัดมันคืออะไรครับ ข้อจำกัดที่ฉกาจฉกรรจ์เลยคือเราจะไปทำงานกับคนที่อ่อนแอ แต่ว่าเราไม่ใส่ใจพวกที่ผ่านเกณฑ์แล้ว กับแนวคิดแบบที่สองคือทุกคนเนี่ยสามารถดีขึ้นกว่าเดิมได้ แม้แต่คนที่ดีที่สุด ถ้าเราคิดแบบที่สองมันก็เหมือนกับเราพยายามจะขยับ normal curve ทั้ง curve เนี่ย ไปด้านที่ดีขึ้น วิธีคิดแบบนี้จะทำให้คนที่แย่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วในขณะเดียวกันก็จะสามารถทำให้คนที่ ดีที่สุดอยู่แล้วดีขึ้นกว่าเดิมได้อีก วิธีคิดแบบนี้ น่าสนใจไหมครับเป็นจริงได้ไหมครับ แล้วระหว่างสองแนวคิดนี้อันไหนน่าสนใจกว่ากัน ถ้าเราต้องการจะทำงานแบบที่สอง นะครับก็คือเราจะพยายามขยับงานออร์โธปิดิกของทั้งเขตเนี่ย ให้ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับอะไรก็แล้วแต่ F3 ไปจนถึง โรงพยาบาลศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดในเขต แล้วก็ไม่ว่าตอนนี้ทุกคน perform ระดับไหนเราต้องการให้ทุกคนดีขึ้น กรอบวิธีคิด ในการวัดในการทำงานของพวกเราจะเป็นยังไง เฮ้ยเรายังตั้งเกณฑ์แบบเดิมอีกหรือเปล่า จะเห็นนะครับว่าโจทย์นี้ไม่เหมือนกันเลย แล้ววิธีการขับเคลื่อนงานนี้จะไม่เหมือนเดิม อันนี้เป็นอันที่ผมอยากจะชวนพวกเราคิดจริงๆในการขับเคลื่อนงานทั้งระบบจริงๆเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับ คำถามที่ท้าทายที่สุดผมไม่แน่ใจว่า OPD Orthopedic เป็นแบบนี้ไหมครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะ แทบทุกที่ในประเทศไทยในแผ่นดินไทยน่าจะเป็นแบบนี้ ลองจินตนาการว่าถ้าเราไม่ใช่คนที่อยู่ในห้องฝั่งนี้ แต่ญาติของเราอ่ะ พ่อของเราแม่ของเราหรือพี่น้องของเราเนี่ยนั่งอยู่ฝั่งนี้ เราจะรู้สึกยังไง คำถามหนึ่งที่ผมถามเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ถ้าวันนี้ตัวท่านเองหรือพี่น้องท่านคนที่ท่าน รักมากที่สุดเลย จะต้องไปโรงพยาบาลแล้วท่านไม่สามารถใช้เส้นได้ และจะต้องไปตั้งแต่เช้าเหมือนกับชาวบ้านตาสีตาสาคนหนึ่ง ไปยื่นบัตร รอตรวจ กว่าจะได้ยากลับบ้าน ไปตั้งแต่ 7 โมงเช้ากว่าจะได้กลับบ้านบ่าย 3 บ่าย 4แล้วได้เจอหมอแค่3 นาทีท่านโอเคไหม ถ้าท่านไม่โอเคท่านทำอะไรอยู่ ท่านรอให้ใครมาทำให้มันดีขึ้นน่ะ รอให้ปลัดกระทรวงมาพัฒนาให้เหรอ ถามจริง เขาทำให้ท่านได้จริงหรือเปล่า ถ้าเขามาขอนแก่นวันนี้ ญาติพี่น้องท่านจะได้ตรวจ ได้คุณภาพการตรวจดีขึ้นเดี๋ยวนี้เหรอ ถ้าไม่ใช่แล้วใครจะเป็นคนทำ ถ้ามันคือพวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันทำ ด้วยการออกแบบระบบงานใหม่ โดยอาศัยกลไกทุกกลไกที่เรามี แล้วก็เคลียร์ทุกหน้าที่กันใหม่ ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ตามนั้น แล้วเราจะสามารถเคลียร์ภาพนี้ออกไปได้ ผมเรียนว่าทำไมที่ผมเล่าเรื่องนี้เพราะผมมีความมั่นใจว่า ถ้าเราเริ่มลงมือด้วยทรัพยากรที่เรามีอยู่เท่านี้แหละไม่ต้องมากกว่านี้อีก แต่ด้วยกลไกการบริหารจัดการที่ดีกว่าเดิม ผมเชื่อว่าภาพนี้ จะหมดไปเดี๋ยวนี้เลย แต่ที่มันไม่หมดไป เพราะเรายอมอยู่กับ สภาวะที่เห็นแล้วก็เป็นอยู่ในปัจจุบันโดยไม่ต้องการที่จะปรับแก้อะไร มีโอกาสไหม ที่ท่านจะนั่งอยู่ฝั่งนี้โดยที่ท่านทำอะไรไม่ได้ มีนะครับมีบ่อย <laughs> มีบ่อย ไม่ต้องใครอะตัวผมเองยังเคยโดนเลย นะครับ ถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้ต้องช่วยกันจริงๆนะครับ บางคนบอกเอ้ยขาดโน่นขาดนั่นขาดนี่ขาดไปหมดเลย ขาดไอ้นั่นก็เลยทำไอ้นี่ไม่ได้ขาดไอ้นี่ก็เลยทำโน่นไม่ได้ แล้วผมเอาตัวเลขอันนี้มาให้ดู นะ ให้ดูเรื่องของการบริจาคดวงตา ออโถไม่ค่อยเกี่ยวกับการบริจาคดวงตาหรอกครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยจะทำงานบริจาคอวัยวะจะต้องมี transplant nurse จะต้องมีพยาบาล transplant ถ้าไม่มีพยาบาล transplant ทำงานไม่ได้ เก็บตาไม่ได้ เก็บอวัยวะไม่ได้ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับว่า ผลงานของแต่ละเขตเนี่ยนะครับ เขต 1 จนถึงเขต 12 เนี่ย ตัวเลขเป็นยังไง นะครับ อัตราเป็นยังไงนะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นของเขต 5 แล้วตัวเลขข้างบนนี่เป็นตัวเลขเดือน นะครับ ตัวเลขข้างบนเป็นตัวเลขเดือน แต่ก่อนผมอยู่เขต 5 เขต 5 มีโรงพยาบาลหนึ่งเก็บตาดีมากเลย ก็คือโรงพยาบาลสมุทรสาคร สมุทรสาครเดือนธันวาคม เดือนเดียว ก็เก็บตาได้ 25 ดวง 25 คู่ ตัวเลขนี้สไตร์ตรงไหน มันเยอะกว่าเขต 7 ทั้งเขต เก็บทั้งปี แล้วยังไงครับ โรงพยาบาลสมุทรสาครไม่มี transplant nurse แม้แต่คนเดียว ไม่มี แต่ทำไมเขาทำได้อะ ทำไมเขาทำได้ ทำไม ไอ้ สิ่งที่คนอื่นเขาเรียกร้องกันหนักมากเลย ฉันจะเก็บอวัยวะได้ก็ต่อเมื่อฉันมีพยาบาล บริจาคอวัยวะ ฉันถึงจะสามารถทำงานได้ แต่อีโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลเดียวไม่มี transplant nurse เลย มีแต่ TCWN ไม่ครบวอร์ดด้วย ให้เขาทำได้ เขาทำได้ด้วยระบบการจัดการที่ดี เพราะผู้อำนวยการโรงพยาบาลใส่ใจลงไปจัดระบบการรับบริจาค นะครับ อันนึงที่มหัศจรรย์มากเลยคือที่อยากจะเล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะครับ ด้วยการบริหารจัดการที่ดีเขต 5 ไม่เหมือนเขต 7 เนาะ เขต 5 นี่ มีคนที่ตาบอดสองข้างต้องการ cornea transplant เยอะมากเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เขต 7 นี่มีไม่ถึง 10 คน แต่เขต 5 นี่มี 90 คน ก่อนหน้านี้ เอาตัวเลขมาดูว่าเราเก็บดวงตาได้เท่าไหร่ เราเก็บดวงตาได้เท่าไหร่ เราทำ transplant ได้เท่าไหร่ backlog เท่าไหร่ backlog 90 แต่ว่าไอ้ที่มันมาใหม่ในขณะที่เรา transplant ไป แล้วเคสใหม่มันก็ยังคงมาใหม่เรื่อยๆ เราเคาะดูตัวเลขแล้วไม่มีวันที่เราจะสามารถเคลียร์ backlog ได้เลย คือถ้าเรายังทำงานแบบเดิมๆอยู่ ถ้าเรายังทำงานแบบเดิมๆอยู่ เราไม่สามารถที่จะเคลียร์ backlog ได้เลย แต่จะเห็นนะครับ ตัวเลขเนี่ยแค่ 6 เดือน 7 เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนา จนถึงเดือนธันวา ก็เก็บดวงตาได้ 89 คู่ 89 คู่แปลว่า 89 ข้างเนี่ยจะเป็นของเขต 5 แปลว่าเวลาที่เขาสตาร์ทเอาจริงจริงจริง เขาใช้เวลาเพียงแค่ 7 เดือน เคลียร์งานที่ตกค้างมาเป็นชาติเนี่ยได้สำเร็จ ไม่น่าเชื่อนะ แต่อีแค่คำว่าเอาจริงแค่นั้นเองอ่ะ อาจารย์ผมเคยสอนผม สมัยตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วผมยังจำได้จนถึงวันนี้เลย เขาบอกว่าปัญหาสาธารณสุขเนี่ยเขากลัวคนจริง ถ้าเมื่อไหร่คนสาธารณสุขเอาจริง จะสามารถ